โอเคก็พบผมพี่สิงห์เจ็ดอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Battlefield สี่ เช่นเคยใน mission ที่หนึ่งนะครับ เป็น part ที่สองแล้วนะครับ part ที่สองแล้วโอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลยไม่เสียเวลา โอเค เดี๋ยวรีกระสุนก่อน เมื่อกี้ยิงเล่นไปแม็กหนึ่ง เปลี่ยนอาวุธใช้ทีสามหกเลยนะอยากใช้อยากใช้ อยากใช้มอเอ้ย เอ็ม โฟร์ เดี๋ยว เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ หน้า Barrett จาก Barrett เป็นเป็นเอ่อ เอส วี เก้าแปด โอเค เรียบร้อย รอรีกระสุนก่อนรอรีเอ้ยรีระเบิดด้วยรีระเบิดด้วย อ่าโอเค done เรียบร้อยครับ โอเคไป let's go โอ้โห เอ็ม โฟร์ แม่ง iron ไอทีเล็งธรรมดานะโอ้ กราฟิกสุดยอดมากสุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลย กราฟิกสุดยอดมาก สุดยอดมาก คนเล่นก็ต้องสุดยอดไปด้วย นี่ยิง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 เกม Battlefield มันต้องยิงแล้วก็บูนะครับ โอ้โอ้ยโอ้ยตายตายตายเดี๋ยวตายหมอบก่อนหมอบหมอบมันอยู่นี่นี่วะยิงไอสัตว์ไอสัตว์อยู่หลังท่ออยู่หลังท่อมึงซ่อมท่อไงวะฮะมึงซ่อมท่อเหรออยู่หลังท่อเหรอฮะเอ้ยเหี้ยทำไมปืนมันเด้งจังวะไอสัตว์หนีอ่ะหนีนะคนหนีมักจะตายอย่าหนีดินี่เอ๊ะตายยังเคลียร์ละเคลียร์ละมาเฮ้ยนี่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 โอ้ยโว้โว้เยอะเยอะเยอะมาเป็นดงมาเป็นดงมาเป็นสุพงดงกัญชาเลยแม่งเอ้ยตายอุ้ยอุ้ยเยอะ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 มาเยอะมาเยอะนะจริงมาโหดไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะนะมาเฟียไม่เคยกลัวกลัวมาเยอะกลัวมันมากันเยอะแยะเยอะเยอะเยอะโอ้ reload นะก็ดีนะ เอ็ม โฟร์ อ่าอ่าอืมโอเคเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนตายแหมรู้สึกว่าฝีมือพัฒนาขึ้นเนี่ยชมตัวเองสักหน่อย <laughs> ฝีมือพัฒนาขึ้นครับไปฝึกซ้อมมาแล้วไงล่ะบู๊อย่างเดียวเลยทีนี้ snipe บ้างก็ได้นะ snipe เดี๋ยวนี่นี่ snipe นี่ snipe snipe ยิงยิงไม่โดนอะไรเมื่อกี้นี่แอบไหมแอบไหมนี่อ่าเสียง snipe ไม่โคตรหนักแน่นโอ้ยจะตายตายหมอบก่อนหมอบก่อนรีเลือดเออรี mana เอ้ยไม่ใช่รี เอช พี ก่อนนะรีเลือดรีเลือดไม่มี skill รีเลือดก็รีเลือดได้ <laughs> คนละเกมอะไรเงี้ยพูดถึง .A ผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยอยากลองเล่นอยู่เหมือนกันนี่ snipe ไม่ได้โชว์โหดอะไร snipe หรอกแต่แค่อยากใช้อ่า reloading ชอบ snipe Battlefield มากเลยมันชักได้แบบสุดยอดนะครับ เฮ้ยนี่นี่นี่เจอ เอ็ม โฟร์ สักหน่อยเดี๋ยว เอ็ม โฟร์ แม่งงอน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าโอเคไปเลยไปเลยรู้สึกมีหนึ่งตัวโอ้นี่ไงเออตาย <laughs> เคลียร์ ภาพภาพสุดยอดมากเลยอืมเดี๋ยวเราต้องไปไหนเนี่ยเราต้องไปบนอาคารนี้มั้งครับอืมเราต้องไปบนสุดอาคารนี้ฮอเราจะรับเรากลับบ้านนะครับทอทอลงทอลงทอบ้าบ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นอะไรเนี่ยมาเร็วๆดิเพื่อนชักช้าอยู่ได้ชักเร็วๆหน่อยก็ได้นะ
You're done. Sorry, I
<laughs> ชักเร็วๆหน่อยก็ได้โอเคไปไปไปวิ่งวิ่งอ่า
This rickety old place creeps me out.
reload ศูนย์ให้พร้อมพร้อมนะ
Does a real shitty job of reminding me of home.
อ่า โอเคลิฟต์ลิฟต์นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Battlefield เลยก็ว่าได้นะครับลิฟต์ผมเห็นแทบทุกด่านเลยนะภาคที่แล้วแม่งก็ไม่มีลิฟต์นะภาคนี้มี ลิฟต์นะโอ้โห
This shit is the best way up.
เป็นอะไรที่แปลกตาดี เหมือนกัน
Fast, there's no time to explore any options.
นะครับ แจ่มครับ แจ่ม
Wait till you see the terrace view. Oh, I expect to be blown away.
อืม ใครใครกดลิฟต์ อ่าเออกดกดกดเด็กกดลิฟต์นะครับอ่า
Shut up.
Tombstone actual, radar's lighting up. We got hostile air.
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเฮ้ยลบลบมอบมอบมอบอืมเฮ้ยมอบมอบเอ้ยโอ้อืมอืมตกตกตกโอ้ฉากนี้มันใน trailer เลยแล้วเราก็ต้องวิ่งใช่ไหมน่านด้วยเฮ้ยได้เวลาวิ่งแล้วอืมโอ้โหวิ่งกระโดดอืมอืมเรื่องให้วิ่งขอให้บอกไอ้เหี้ยอย่า <laughs> อะไรเนี่ยเอ่อแล้วเราเรียนรู้โอเคเราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดของอาคารไปหลังคาชั้นหลังคาเร็ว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 โหจะตายห่าแล้วเนี่ยอ่ารีเลือดแล้วรีเลือดแล้วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วดิอืมทางนี้วิ่งมีเหนื่อยปะเนี่ยไม่น่านะไม่น่าจะมีหรือว่ามีวะรู้สึกว่าภาคนี้วิ่งได้นานอยู่อืมวิ่ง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 นั่นฮอมาแล้วฮอมาแล้วฮอมาแล้วเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็วเร็วเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยฮอแม่งยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบพัดใบพัดโอ้ยอย่างกันใน trailer โอ้ยใบพัดใบพัดจะปั่นใบพัดจะปั่นโอ้ยเช็ดอือโอ้ยอลังการบุ้มไม่ตายเหรอเนี่ยอะไรโอ้ยิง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 โอ้ยอือหือบันไลบันไลตึกถล่มนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดไงละไม่ตายก็โอ้ยดันว่ะโอ้โหตกกันหมดบันไลตึกถล่มอือหือจับมุกแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยนักบินหญิงตายละ He going down อุ้ยหินมันไม่หินปูน โอ้ย ตายเลยตายปะ น่าจะไม่ตายนะ ถ้าตายนี่ก็บรรลัย เฮ้ยไอริส เป็นไงมั้ยไม่ใช่ นี่มันไอริสนะอืม นายโอเคไหม อืม มันพูดว่าอะไรนะ อ่าโอเคไอริสมาช่วยเรา เราโดนปูนทับหน้าอย่างนี้ไม่ตายเหรอวะ แปะครับแปะ อืมใครอุ้ยนั้น อือหือขาติด เราต้องช่วยมันใช่ไหม นี่ใครเนี่ย นี่ใคร ใครวะเนี่ย เยสปล้นรถปล้นรถ จี ที เอ ป่ะเนี่ย <laughs> อะไร เออเออ help me please อ๋อมันขอความช่วยเหลืออยู่ อือหือขาติด ต้องตัดขาในเทเลอร์ใช่ไหมเนี่ย นั่งก่อนนั่งก่อนอ่ากด E help โอเค อ่า อะไร อะไรอ่ะ
Come on! The bones powder, just flesh and uniform keeping me here. Do it, cut it now!
อ่า โอเคตัดขามัน อุ้ย อึ๊โอ้โห แม่งตัดขากันอย่างนี้เลยวะเนี่ย ยอด เลือด เฮ้ยเลือด อืมโอ้ยอืม อะไรเนี่ยโอ้คือมีศัตรูมันยังอยู่นี่ว่ะ โอ้กราฟิกไฟก็ทำดีนะไฟบ้างนี้ก็ดูสีจะจำดี โอ้ยอดยอด อ่า บากู บากู ดูดิโอเคให้อะไรให้เราขับรถอ่ะ อ่าเรื่องขับรถนี่ขอให้บอก จี ที เอ เรา ก็เล่นมาแล้วขับรถ เป็นยังไงก็รู้กัน <laughs> โอเคไงครับอ่าฝ่าไฟไปเลยเหรอยางไม่ไหม้เลยวะเนี่ย อ่าเฮ้ยใครเห็นวะ โอเคอะไรอืมพังกำแพงไปโอ้โห ไอ้เมื่อกี้มันเป็นหมอกควันไอ้นั่นเฉยๆอ่ะไอ้กูนึกว่ามันมืด <laughs> นึกว่ามืดแล้วเนี่ย อืมไปตามทางครับไปตามทาง ทางมีให้ไปนะอุ้ยอุ้ย เอ้ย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 นี่กูขับไงเนี่ย อ่าเรื่องขับรถขอให้บอก เอก็ขับมาแล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงขับรถนี่ขอให้บอกเลย อืม อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าขับรถนี่ขอให้บอก อืม ไปไงโอ้ ฮอมันมาอืม โอ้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  อืมอืม เอ้า <laughs> แมปมันเพิ่งสร้างเสร็จ เอ้า ขอไปทีนะ นี่ แรมผมสี่แรมเต็มสี่เลยนะมันใช้เยอะ แมปมันเพิ่งสร้าง ไอ้เหี้ยฮาว่ะ แมปเพิ่งสร้างกูขับมาได้ไงวะเนี่ยอือหือทะเลแม่งโคตรสวยอะ
Where the fuck is it? Where'd it go? You see, you don't see it?
อือหือควันควันไอ้น้ำอือหือโอ้โห สวยมาก อ่ากลับไปกลับไปฮอฮอมันจะ ไม่รอบพูดถึงมาเลยลบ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 อ่า เรื่องหลบไม่ขอให้บอก ทำบ่อย จี ที เอ อืมเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบอือหือโอ้ยไอ้เชี่ยติดเสาเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยหาแล้วตาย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  อย่าตายนะอย่าตายอย่าตายอือหืออือหือ อุ้ย เป็นไรวะเนี่ยเป็นไรวะ โอเคไม่เป็นไรนะอ๋อเป็นแค่อ่าเป็นแค่ฉาก อะไรนะยิงอะไรยิงอะยิง ยิงยิงไงยิงไงยิงไง ยิงยิงยิง โดนไหม เอาไอเชี่ยไม่โดนอ๋อไอ ตายเลย โอ้ยตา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 ยโทษทีโทษที พลาดพลาดโอเคหลังจากเมื่อกี้ที่ตาย ผมก็ได้รู้สึกว่า กดชิป จะเป็นการเร่งเครื่อง ทำให้รถเราเร็วขึ้นอ่ามาเลย มามามา เล่นในดีครับเล่นดีเมื่อกี้ขออภัยทีตาย ต้องเล็งให้โดนจริงเหรอวะกูนึกว่ามันจะ ยิงไงมันก็เป็นแค่ฉากแต่จริงไม่ต้องยิงให้โดน เออก็ดีก็ดี โอ้โหแสงพระอาทิตย์สวยมากเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งชมแสงดิ หลบก่อนหลบก่อน หลบหลบหลบ โอ้อ่า ต้องตั้งใจยิงละ ตั้งใจไปที่เมาส์เลย อ่าไอ้นั่นไอริสขับรถให้อยู่ โดนโอ้โดนแล้วอืมตายสิ บึ้ม อืม Summer of Beach โอ้ยโอ้ยโอ้ยหักลบ วู้ ตกน้ำใช่ไหม อ่าใช่ด้วย อ๋อเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อืมอ่า อะไรเนี่ย อืม อ๋อนี่เราเหตุการณ์หลังจากตอนแรกที่เรายิงกระจก อืม โอเค โอเคครับสำหรับ Battlefield น่าจะจบ mission แหละสำหรับ mission หนึ่ง part ที่สองก็ ขอจบไปเท่านี้ครับเจอกัน mission สอง ในเร็วๆใน <laughs> เจอกัน mission สองนะครับโอเค Goodbye ครับขอบคุณที่ตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ